สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อิงก็จะมาทำคลิป 1 วันกับอิงนะคะ ทุกคนว่า 1 วันของอิงในช่วงโควิดเนี่ยอิงทำอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้รกนิดนึงนะคะทุกคนก็ถ้าเป็นน้ำหอมที่อิงใช้อยู่ประจำตอนนี้นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น Flora Botanica นะคะทุกคน หอมมาก โม ทำอะไร โมจิทำอะไร ฮะ ฝนมันตกนิดนึงนะคะ อิงเนี่ยทำงานกับที่บ้านใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยเขาตื่นเช้ามากนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวอิงเนี่ยต้องใส่แมสเข้าไปก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอไปถึงห้องทำงานเนี่ยตอนอยู่คนเดียวตอนนั้นก็ค่อยถอดนะคะทุกคน ก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ที่อิงทำงานมันจะเป็นโซนสำนักงานนะคะทุกคน ส่วนของโรงงานมันจะอยู่ฝั่งตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ก็ตอนนี้อยู่ในห้องทำงานคนเดียวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอิงจะนั่งเคลียร์งานอะไรนิดนึงนะคะทุกคน นี่ตรงนี้น่ารักไหมคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่อิงไปหมุนมาจากตู้กาชานะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีน้องแมวแล้วก็มีกาละนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะถ้าใครจำได้นะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปอิงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดวิดที่อิงแกะมาจากยางลบนะคะทุกคน ก็เอามาตั้งรวมๆกันไว้นะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะทุกคน อิงก็เอาข้าวมากินเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้มีอะไรกินนะ กะเพราหน่อไม้ไข่ดาวนะคะ
ว้าว
นี่น่ากินมากๆเลย นั่งกินข้าวแล้วก็มาเปิดไลน์ดูนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนเวลากายเขาตื่นแล้วนะคะเขาก็จะส่งสติกเกอร์มาแบบนี้นะคะนี่ก็ส่งมาตอนประมาณ 10:30 นนะคะน่าจะตื่นประมาณ 10:30 นนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา บ่ายโมง18 นาทีแล้วนะคะก็ เดี๋ยวเข้างานต่อแล้วนะคะ ดิงจะให้ดูเลยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะอิงมีทำแมสผ้าขายด้วยนะคะเป็นแมสผ้ารูปดาว12ราศีนะคะทุกคนนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะก็มีครบ12ราศีเลยนะคะก็คืออันนี้อิงวาดเองแล้วก็ผลิตเองด้วยนะคะก็นี่ถ้าแกะออกมานะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนน่ารักไหม นี่เป็นรูปดาวนะคะตามราศีก็เดี๋ยวอิงใส่ให้ดูนะคะ ใครสนใจนะคะก็ไปดูใน IG ต่อได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นี่ตอนนี้ก็ใกล้เวลา 5 โมงแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวอิงก็จะเริ่มเก็บของกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน โมจิ โมอยู่ไหนโมจิ โมจิ โมจิ อันนี้ที่ขนมันแหว่งๆแบบนี้นะคะเพราะว่าอันนี้ช่วงโควิดนะคะไปตัดขนที่ร้านไม่ได้ก็เลยตัดกันเองนะคะก็เลยหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน อะไร ของเล่นเต็มบ้านเลย คือคุณแม่อิงกำลัง ย้ายทุเรียนใส่กล่องนะคะคือซื้อทุเรียนมา โมจิ ทำอะไร
ดาวมีกระเทียมไหมหรือว่าไม่มี
อันนี้ก็คือใกล้จะถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะคะก็ตอนเย็นนะคะก็จะมีน้องสาวอิงนะคะมีคุณแม่แล้วก็มีคุณพ่อนะคะมานั่งกินข้าวกันนะคะ
แหม
หัวลูกมันออกข้างนอกมันยังออกเลย
โอ้หัวมันฟูมากเลยอะไปอยู่เซ็นทรัลนะถ่ายรูปอะโอ้โหหัวทำไมลูกฟูอย่างนี้ <laughs> ไม่มายไม่มาย
Don't care don't care
คือน้องอิงไม่ยอมมาออกกล้องนะคะทุกคนคุณพ่อก็เลยบอกว่า
สบายสบายโลกชีวิต
นี่เมื่อก่อนนะคะหัวฟูไปข้างนอกนะคะ
สบายสบายนะชีวิต
ยังไม่เห็นจะอายเลยนะคะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยให้ทำตัวสบายๆนะคะชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากนะคะทุกคน
แต่ดูแหละ อยากไปซีเรียส
หมูเมื่อกี้พี่ดาวบอกว่าหมดแล้วนี่ห้องนี้
พอกินข้าวเย็นเสร็จนะคะ อิงก็จะขึ้นมาบนห้องตัวเองนะคะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นมุมที่แบบตอนเย็นอิงขึ้นมานั่งนะคะ ก็คือก็จะมี2มุมนะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นโต๊ะคอมนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะแบบเป็นมุมแบบนั่งพื้นนะคะ อันนี้ก็คืออิงยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนั่งทำนู่นทำนี่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยไปอาบ แต่ว่าอิงก็จะปกติกลับมาบ้านนะคะ ก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ให้มันแบบสบายตัว แล้วก็นั่งเล่นทำนู่นทำนี่ก่อนนะคะสักพักแล้วก็ค่อยไปอาบ
พอขึ้นมาบนห้องนะคะ อิงก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ เข้าไป Discord นะคะ ไปหากายนะคะ เพราะส่วนใหญ่ตอนเย็นเนี่ยกายเขาก็จะนั่งคุยนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆเขานะคะ อิงก็จะเข้าไปหานะคะ แล้วก็เข้าไปนั่งคุยเล่นกันสักพักนะคะ
อันนี้นะคะ พอช่วงค่ำๆนะคะ อิงก็จะมานั่งทำปกคลิปให้กายหงิดนะคะ ก็กายเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะลงคลิปประมาณ 3-4 คลิปนะคะ แล้วก็อิงก็จะมานั่งทำปกให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมานั่งอยู่ใน Discord ด้วยนะคะ นั่งคุยเล่นกับเพื่อนๆนะคะ
ก็ครึ่งหนึ่งจากตอนนี้ ตอนนี้มัน
นี่อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเล่น
M หก
Fairy Tail กันอยู่นะคะ
ก็ 12,000
เอ็ม 54 55 54
เออมัน6,000อ่ะมันได้10,000 ประมาณนั้นอ่ะ
54 20 55 25
56
30
57
35
เก่งมากแพรวาสุดยอด
53
เสร็จแล้วไปอาบน้ำกัน
เป็นไงกันบ้างคะกับ1วันของอิงนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ1วันของอิงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากดูคลิปอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ข้างล่างเลยนะคะ วันนี้อิงต้องขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบาย